จืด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  ผู้ แม่ตู้ลาวสิเฮ็ดหยังพุ้น ลาวสิปลูกกล้วยให้หลานลาว
ปลูกกล้วยหมก พอได้หมก หมกป่าเนาะนางเนาะ
นั่นก็ของผู้บุญ อันนี้ก็ของแม่ตู้ เออ ไปปิดน้ำก่อนไปใช่ปะ ไป อีหล่าเลยจ้ะ อยากปลูกอยู่บ่กล้วย หึ
ตอนนี้เลยเนาะ กล้วยน้อย
นี่วาสนา ทูจ้าก่อน
ทูจ้า
ทูจ้ากันไหม
ทูจ้าไม่ถูกอ่ะ
เห็น
ทูจ้า เฮ้ย
เบิ่ง กล้วยนะ นี่ทูจ้าไหม เมื่อกี้นี่หันมาหาหลานพี่
เอา ทูจ้ากับทูจ้าดอกเว้ย
เออ เบิ่งเด้อ มาเริ่มวิธีเป็นตู้กูปลูกกล้วย
ทูจ้า นั่นนะ ทูจ้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด แม่ตู้นับเอาหวีกล้วยพี่น้อง
10 11 12 อ่ะ 12 พอเนาะนางเนาะ มันจะตึงเนาะ
เดี๋ยวมันสิ เครือมันสิหักติ
เดี๋ยวเครือมันสิหัก พอ พอ ต้องเอาหลายดอกหลายเลย
เนี่ยแม่ตู้ปลูกใกล้ๆ ของพ่อบุญเลย
แต่ว่าแท่งน้ำเลยเนาะนาง
บ่ บางหันเฮาย่านมันย่านตามท่อได้ ท่อน้ำ อย่าแตกจั่วอีก ง่ายอีกแล้ว
อ่ะ เดี๋ยว พอแล้วเรียบร้อย
แม่ตู้ปลูกให้ตัวนี้
เรียบร้อย
ตัวนี้กล้วย กล้วยสุกเขียวตัวนี้
ถ้าจะได้กินเนาะนางเนาะ ถ้าจะตึงเนาะนางเนาะ
อยากเข้าบ่
อยากจะเข้าบ่ลูกบ่
เอาเข้ามาจ้ะ
นี่แล้วแล้ว แม่ตู้ปลูกให้
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว สบายดี สบายดี หัวลายหัวยิ้ม
พุ่นน่ะ น้ำกระถางนู่นก็มี
หัวคักแท้ อันนี้ว่าสบายดีจ้ะ
เบิ่งแม่ตู้ปลูกกล้วย ทานกัน เฮ็ดแอนแท่นอยู่ เอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง หน้าเดือมเมาๆ แม่จ่อยก็ได้
ต้นบ่ลูก บักกล้วยชุกหวานบ่ลูก ติดติดติด อีกแล้วเจ้า ชุ่มอยู่
บ่ได้ยากได้ปลูกกล้วย เฮาเห็นพ่ออีนางปลูกว่ะ
บ่ยากดอก กล้วยมันขึ้นข้างเดียว
เฮ้อ ไปไส ไปไส
ไปไสลูก ไปไส
ดอกม่วงพ่อบุญก็กำลังเป็นอีกอะพุ่นน่ะ จะสิได้กินหรือบ่
พ่อบุญโตนี้ไม่ได้เรื่อง
ปิดเอาแม่ แม่มะเขือน่ะ
ปิดเลยเด้อนาง
ปิดเลย
ปิดเลยเด้
ปิดตอนไหน
เพิ่งตื่น
<laughs> ไปตู้ลักลอยปิดมะเขือเฮาว่า
ว่าสิเมือเนาะนางเนาะ
นี่แม่ตู้ลักลอยปิด คือยังต้นต้นต้นอยู่ซะ
ปิดเอาลายนางเลย
จะคือบอกเมื่อเพื่อเอื้อยช่วยยังซะ คนบ่กินบ่แม่ เขาสิลายได้เฮามึงนี่ ตู้ต้นเต้น
นี่ได้กระเบงให้แล้ว เอาได้กระเมาอีกด้วย มันยังน้อยอยู่
เอาแม่กระสอบนั่นน่ะ
เออ คักซั่นเนาะ
อันนี้ก็กระตาต่อยไข่มดแดง
แม่ว่าสิไปซื้อตู้ลมอยู่ มันยัง 30 ต่อ
กระตาน้อย ซื้อน้ำอ้อย ต่อยไข่มดแดงนะลูก
นางคักแค่นาง ที่หิวหิวอีกไปหาเห็ดปวก แม่ให้คำไปหาเห็ดปวก นี่แม่นหาเห็ดปวก
หาเห็ดปวก
หาเห็ดปวกนาเฮานั่นน่ะเนาะ
รกคักก็ดีได้มะเขือนี่ เป็นสู่ข้อสู่แหนง แบบมันเป็นได้กับบอนได้ นี่หมากปุมันเกิดเองอ่ะนี่ เอาในมันมาคุใส่อ่ะนี่ กกหมากหุ่งก็รอมันใหญ่ก่อน สิขยายพันธุ์เพิ่น ตึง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  ปิดฮั้วก่อน ปิดฮั้วก่อน งัวสิเข้าฮั้วก่อน ฮั้วก็จะงัวสิหมุนเมื่อไหร่แล้ว เบิ่งประตูปะ เบิ่งประตูปะ ตู้กะตบแต่กระสอบเบิดมื้อเบิดเว็น
จนปานนั้นบ่มีน้ำอีกแล้วติ
ตู้เราสิอ่อนน้ำแน่นี่
อ่อนน้ำนางเอ้ย แม่เมื่อยเพื่อนน่ะโอ้ย ล้างนี่นะ ล้างถ้วยมาก่อน ล้างถ้วยไว้
อาบน้ำก่อนจังเมือเนาะว่าเนาะ มันน่ะเอาแล้วตอนนั้นกับน้ำหัวนะ กระสอบขี้ฝุ่น
บ่มี
นะว่า ฮะ
นี่นะ ใส่ไป หลายเติบ
บอกให้แม่ตู้เอา จักแม่ตู้ลักเอาตอนใด
อารมณ์นี้ อารมณ์นี้ อารมณ์นี้กัน อารมณ์นี้กัน
เอาแม่ตู้อุ้มมา อุ้มมา
เอ้ย แม่แพงเนี่ยว่าจะมีเมื่อเด้ นั่น แม่แพงแน่ลูกหลาน ป้า ป้า ป้า
ป้า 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 ป้า
ป้า ชวนไปนะพ่อบุญนะ สิไปฮอดเซโปน
ป้า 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 ป้า
ไปสิไปฮอดลูกหลาน ไป ไป อ่ะ ทูจ้า
อ่ะ ตบมือ ตบมือ
อ่ะ ตบมือแม่เบิ่งในปาก ตบมือกินสมบักผ้าอ่ะ ตบมือกินตากน้อยๆ อ่ะ
ตบมือเด้ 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 ตบมือเด้
กินจำผักทา กินตาไก่น้อย กินก้อยดอกนุ่ง ว่านะ ให้ตบบ่เป็น
บ่อยากยมเนาะ หน้าแม่ตู้ หน้าแม่จ่อยว่ายมเอา ยมเอา
มันกระแพงแม่เนาะนางเนาะ อ่ะ จ๊ะ จ๊ะ อ่ะ อ่ะ ละแก้มลำ อ่ะ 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 แก้มลำ อ่ะ อ่ะ ทาแก้มลำแม่ตู้ อ่ะ อ่ะ แก้มลำคือกันนะลูก อ่ะ
บ่
อ่ะ ร้องเพลงให้แม่ฟังลูกหลาน ร้องเพลงให้แม่ฟังลูกหลาน ร้องเพลง
ไปแน่ ไปเลย
ร้องเพลงให้ไอ้ตูนฟัง ไอ้โอฟัง อัน ไอ้ตูนฟังร้องบ่เป็น ตูนนอนอยู่ ไปบ่ไป อ่ะ เจ๊ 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 เจ๊
อย่าหยิกหน้าแม่ตู้ได้
หยิกคอแม่ตู้ แม่ตู้เลือดออกได้
ตู้เจ็บได้หั่นได้
บางแน่มันบ่ให้อุ้มได้นาง บางแน่ เว้าบ่ได้เรื่องได้หลาน
ให้ตู้อุ้มนะกว่า มึงเนี่ยแอวแม่จ้อยนะสิหลุดแล้วนี่
แอวจ้อยสิหลุด <laughs> แอวจ้อยสิหลุดแต่ลูก อ่ะ ไป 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 อ่ะ ไป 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 โอ้ย ว่าแม่จ้อย
ตีขาใหญ่ก่อน ตีคนขาใหญ่ก่อน
จ้อยคนงามสิไปไสได้ โอ้ย บาดนี้ อ่ะ เจ๊ เจ๊ ว่าหน่อยลูก เจ๊ เจ๊ เจ๊
เห็นหน้าเจ้าของนะบ่ว่าแล้ว
ว่าได้ไหมลูก ว่าได้ไหม ยิ้มได้ไหม ยิ้มได้ไหมล่ะ ยิ้มได้ไหมลูก เดี๋ยวเบิ่งตู้
เจ้าของไง บ่ยิ้มได้บ่นี่
เดี๋ยวเบิ่งตู้ ไป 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 งาน ໃຜຊວນໄປ?
ໄປໃສ?
ໄປໃສລູກ ໄປໃສ?
ຊວນແມ່ຕູ້ພຸ້ນລະ ໄປນາລາວພຸ້ນລະ.
ໄປນາແມ່ຕູ້ບໍ່? ໄປບໍ່ລະ?
ບໍ່ໄປບໍ່?
ບໍ່ໄປບໍ່ລູກບໍ່? ບໍ່ໄປກໍບໍ່ໄປ.
ບໍ່ໄປ ໃຜຊິໄປ? ແລ້ວ ພໍອັນນັ້ນແລ້ວ ລາວກໍຍົກອັນເສົາຂຶ້ນ ແລ້ວກໍເທລົງໂບກເສົາມັນບາດນີ້.
ຊື້ມາອີກນະ
ບໍ່ພໍເດີ້ ພໍ່ບຸນເອີຍ ຈະບອກພໍ່ບຸນເຮົາໄປ.
ຊື້ມາເດີ້ນາງເດີ້.
ບອກພໍ່ບຸນເດີ້ ພໍ່ບຸນເອີຍ ປູນເຈົ້ານະມັນບໍ່ພໍຊະ ແຮ່ຊາຍນະເຫຼືອຢູ່ຊະ ບອກພໍ່ບຸນໄປ.
ກໍເທລົງ
ເທລົງເສົາແລ້ວບາດນີ້ ຍົກເສົາຂຶ້ນແລ້ວກໍເທເສົາບາດນີ້ບໍ່?
ເທປູນນີ້
ແມ່ນລະ.
ສອບມັນກໍໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ນີ້ກໍບໍ່ເບິດສອບເນາະ.
ສອບ ສອບນີ້ແຫຼະ ຄືສອບ ສອບໜຶ່ງ ເຮົານັ່ງ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ
ໃຊ່ ໄປວ່າໄປເຮັດນຳພໍ່ຕູ້ ຮະ ວ່າຄັນໄດຢູ່ເທິງ ຕູ້ໃຫ້ຂຶ້ນ ຊ່ອງຫາຫຍັງ ຢ່າຊ່ອງຫາຫຍັງ ຮະ
ນ້ຳກະຕັກນ້ຳ.
ຮະ ເອື້ອຍ ເດັກຕວດຢູ່ ບໍ່ ບຽນ ບຽນ ເຢັນຈຸຍໆ ເວີຍ ໃຫ້ເອື້ອຍພາອຸ້ມແດ່ ຈ່ອຍເຈັບແອວນະ ຂາດແອວຊິຫຼຸດເດ້ ຍັງມັນຂາດບໍ່ນີ້?
ມັນອ່ອນ ເຮົາຕໍ່ອັນນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ພໍດີ.
ເອີຍ ແມ່ຍິງຈັນບາດເອີຍ ໂອ້ຍ ແມ່ຕູ້ ຕົບແຕ່ກະສອບ ທຸລະກິດແລ້ວແຫຼະນີ້ກໍໄດ້ ຖາມແລ້ວບໍ່ ອັນນີ້ກຸບເຮົາອັນນີ້ ດຽວແມ່ຕູ້ຊິເອົາເມືອ ເອົາບະ ມາເລີຍ ອີຫຼ້າຢາກເບິ່ງອັນນີ້ບໍ່? ກຸບບຽດນີ້ບໍ່?
ນອນໄດ້ມັນ
ຕືດ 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 ເອົາຕົບມືນະລູກ ຕົບມືໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງດູ ອີຫຼ້າຕົບມືເປັນອະໄລ? ຫັນໜ້າມາດູ ຫັນໜ້າມາດູ ຫັນໜ້າມາ ຕົບມື ຕົບມື
ຕົບມືລູກ ຕົບມື
ຕົບມືໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງແດ່ ນີ້ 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 ຕົບມືແປະແປະ ຕົບມືແປະແປະ ຕົບມືແປະແປະແປະ. ຫັນໜ້າມາດູ ຫັນໜ້າມາດູ ຕົບມື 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 ຢ່າໂຊຫຼາຍພຸງນະ ຂີ້ໂພນນະ ຂີ້ໂພນນະ ໂຊຂາໃຫຍ່ກໍພໍແຮງແລ້ວ.
ນີ້ ຕາມຈະມາກູ
ຕົບແປະແປະ ຕົບມືແປະແປະ ຕົບມືແປະແປະ ຊິຫຸ້ມແນວໃດ ກິນນົມ 6 ອອນຍັງບໍ່ອີ່ມຢູ່ ບໍ່? ເຢ້ ເຢ້ ປ້າ ເຢ້.
อย่ายม อย่ายม เบิ่งแน่ บัดเห็นหน้าหลานสาวกับหน้าแม่ยม หน้าแม่ตู้บ่ได้ยมเด้
หยิบขึ้นมันเบิ่ง
หน้าแม่ตู้ฮะ หน้าแม่ตู้ดำบ่จังบ่ยมฮะ เพราะว่า อย่าเขย่าน้องเองได้ <laughs> อ่ะ ตบมือลูก ตบมือ ตบมือให้ป้าลุงมึงเร็วค่ะ เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร ตบแปะแปะ ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ แปะแปะ แปะแปะ
เอามาเลยค่ะ นี่จ้ะ
ตบ ตบ มือเว้นนี่คือตบอยู่ตอนแม่ว่าถ่ายนะ แม่จับ
ประตูเฮ็ดหยังนะ เบิ่ง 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 เบิ่ง
อ๋อ ดมค่ะแท้ ฮะ
ยังปิว
ยังปิว ไล่เอากุ๊บก่อนเด้อ กุ๊บปิวไปละ แม่ยังได้งัวอะไรยังเจ้าแล้ว
เสืออีนางนี่ โอ้ ก็เก็บเลย
เจ็บแล้วฝนตกแห้งแล้ว เฮ้ย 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 ลม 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 นี่ เบิ่งสิตีขาใหญ่นี่ ตีขาใหญ่ก่อน เอาอยู่ นภา จ้ะ อย่าโชว์พุง อย่าโชว์พุงนะ โชว์ อุ้ย อุ้ย เบิ่ง เบิ่งกางเกงมันหดขึ้นบ่ลูก เออ มันหด ไป ชวนนภาไหม ชวนนภา ชวนเอารถ ชวนแม่วัดมื้อมานี่ ไป พี่ดอก ชวนเอาไป ฮะ ชวนนภาผู้ไป เย็นคักกะดีล้อมื้อนี้ แม่น้ำแข็งเบิดแล้วบ่ ฝากระติกแตกแล้ว อู้ ลมคักอีหลีล้อนี่เนาะ แต่ก็ยังมีแดดอยู่ได๋
เออ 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 สาวๆ บ่อุ้มสินะสาว
มาพี้ มาพี้ หันหน้ามาพี้ หูย ให้โลด ให้แล้วโลด เราเห็นแฮงให้แล้วโลด เออ ทูจ้า ทูจ้า
เฮ้ย ขี้เดียจ ตกเว้าช่าง
เว้าภาษาเกาหลีบ่ บ่ บาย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  ไปรอไปลูกไป ไปรอไป ปูนบ่พอชอบมาสิใส่ตะลุกเนาะ
มาซื้อใหม่บ่ได้ดอก ผู้ใดซื้อใหม่มาใส่เสาเลย
หอมก่อน หอมไหม
ฮะ
หอมแก้มก่อน เบิดแล้ว ตักแต่คู่น้อยนั่นมาใส่
ไปเหยียบปะ ไปเหยียบ
ชวนไปรอนี่บ่
โอ้ แม่ตู้เราสิชวนแล้ว ไปเปื่อยใส่ให้มัน ซื้อมาเททางนั้นให้มันเบิด ให้ขี้ดินทรายอันนี้เบิด หมาจั่งบ่เหยียบขึ้นเฮือน ขี้ตมเด้อลูก ไปไส เฮ้อ เจ้าอย่าขึ้นนะ ขึ้นยังบ่ได้ ยังบ่ได้ ยังบ่ได้ขึ้น ฮะ เขาเจ้าลองรถใหม่ได้นะ
รถใหม่ก็แพงนะ รถใหม่ก็แพงนะ
ปิ๊ก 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 เฮาฮู้แล้วสะ เรามาเอาเงินนำเฮานี่สะ 4,000 มื้อเช้านี่สะ ปิ๊ก ปิ๊ก ปิ๊ก
42,000 ปีรถ
แม่ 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 อย่าบอกว่าประตูชนน่ะ
เว้าหยังดีๆ นะ อยากงมหน้าหมู่นะ อยู่นำหมาดำโลดจังซี่นะ
อยู่หน้าดำ อยู่
อยู่หมาดำโลดคนจังซี่นะ
ว่าลองเหยียบมันอยู่ว่าขี้ดินทรายนี่ว่าเป็นจังได๋
<laughs>
แล้วแล้ว รอแต่มันแห้ง รอมันแห้งแล้วก็ยกเสาขึ้นไปตั้งแล้วก็เทถมมันบ่อนนั่น บ่อนเสาเพิ่นบัดนี้ หลุมเสาสี่แจบัด
หนึ่งก็ได้นะ ง่ายก็ตั้ง
เออ ง่ายแค่แจ็คซื่อนะ
ไหว
สร้างเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ว่าเฮ็ดบ่เป็นแท้ติ
เออ
เห็นแล้วว่าเท
คือเทโถมอะนะ เดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังพี่น้อง เพิ่นยังสิยกขึ้นอยู่เนาะ จงแม่นอยู่
ที่ก็มันมาถึงประเทศเนาะ
แม่น ว่าเฮาบ่มีเงินเทแล้ว เฮาก็บ่ได้คิดว่าสิได้เท วันนี้พ่อตู้บ่ ตู้กับแม่ตู้เพิ่นซื้อปูนกับอีหยังให้แหละ ลุงบุญนะ เททรายให้ ก็เลยพากันมาเทพี่น้องเอ้ยเนาะ สำเฮามีเงินเฮาเทแล้ว เฮาจังมาห่างขึ้นไปสิ มันก็คักแหละ
ตะกี้แบบดูว่าเฮ็ดธรรมดานี่เฮ็ดสิได้หลาย เฮ็ดหลายดอกตะกี้นะ
แม่น
นี่เฮ็ดงามเลยโลด
อันนั้นก็อยากเทปีนไปเลย แต่ว่าพอเฒ่าแล้วกัน เฮ็ดนำก็บ่ทันแล้วว่ะ คิดว่าใส่หญ้าบัดนี้บ่เนาะ ใส่หญ้าแล้วปีนมาใส่อันกระเบื้องเฮ้ย
มันเลิกยากกันเลย ถ้าจริงเดี๋ยวแล้วแต่เห็นแล้ว
แม่น
ใส่กระเบื้องเนาะ เป็นหยัง
หญ้ามันจังเย็นเพิ่นว่า
ใช่ครับ
ใส่หญ้าแล้ว โอ้ย ใส่กระเบื้องเนาะ ว่า
เฮ็ดนิดหน่อย ใส่รถไถเรามาเลย ใช่กว่าติ
เออ
ใส่รถไถเรามาแล้วเนาะ
เฮ็ดน้อยๆ ใส่รถไถเรามาน่ะ เออ คือสิบ่ได้อันเปลี่ยนแผนนั่นเปลี่ยนแผนนี่แล้ว นี่เดี๋ยวก็ปีนมาใส่นั่นอันนี้อยู่อะ <laughs> ครั้งแรกนะลุงบุญเพิ่นอยากได้หลังหญ้าพี่น้องเอ้ย บัดนี้เพิ่นคิดทบทวน เพิ่นนอนคิด เพิ่นว่า คือสิได้ม้างใส่ซุปีเนาะ เพิ่นว่า เออ ก็แนวมันแล้วว่ะเนี่ย มันก็เลยเอาใส่กระเบื้องนี่ คือสิได้เฮิงแบบว่าเฮ็ดทีเดียวแล้วเลยเพิ่นว่า มันก็เป็นตินั่นแล้วพี่น้อง บัดนี้ไม้พนักเนาะ ซ้ำสิผิดล้านก็ผิดแต่ครั้งนี้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ ไม้พนักนี่ เราเฮ็ดใหม่แล้ว <laughs> ให้หลานเราปีนดิ อู้ ไปละ เอาหน่อข่ามาปลูกวันนี้เนาะ ตามริมมันนี่เนาะแม่เนาะ เอาหน่อข่ามาปลูกนี่ เอ้ย คือว่าในหัวมันบ่ดีก็งัวกินคือเก่า บ่มี
หัวเราขายจักหน่อย พอเห็นหัวไล่ยงมาจักหน่อยค่ะ
เอานี่ก็ได้
หัวลงจักหน่อย พอบางปลูกได้ ระยะบางปลูกได้ เฮ็ดมาเพื่อนก็ขายบางเงาะคะนามาหั่น โอ้ จักเป็นหยังไง
อันนี้ก็พุ่นเนาะ ซื่อรักมันพุ่น ซื่อมา จำเฮาเฮ็ดหัวแต่ตรงๆ นะ นี่แนวหัวเราเฮ็ดนั่นซื่อมันก็นุ่มๆ นุ่นๆ นุ่มๆ นุ่นๆ เนาะ ไอ้พนักเราตกไอ้นี่เราตกใหม่ <laughs> ฮะ ประตูเราจะไปเปิดน้ำให้เป็นตู้ตรงนะ
มาสิล่างเนาะ
บ่เอาว่ากินชายมื้อนี้ หมอแม่
คือมัน
<laughs> เราไปใกล้บ่งนั้น
เอาน่ะมันจะรุดแหละว่าจะแม่
เบิ่งเต้เสียมนะแม่น้ำตีนจ้านะ
สิล่างสิได้ บ่เห็นได้ตรงนั้น
ระวังแต่เสือโหยตัวนี้ไปเหยียบ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนแล้วพี่น้อง ระวังแต่หมาไปเหยียบอันนี้ ตู้กับแม่ตู้เพิ่นก็กินข้าวแล้วเพิ่นสิเมือบัดนี้
เมือแล้ว
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
<laughs>